ครับวันนี้ก็นะครับมาพบกับน้องๆวัดแคในครับมาเจอกับ แคนอกครับโทษทีครับ <laughs> นะมาเจอกับแคนอกครับหวานแหววครับ หวานจ้วบครับนี่ฮะ ทีมหญิงครับส่งเข้าประกวด เดี๋ยวพบกันในสนามครับ ไปแล้วครับลูกแรกครับเจ้าเกลครับ ไปแล้วครับลูกนี้หลุดมาแล้ว ขยับมาอีกครั้งหนึ่ง ขยับอีกครั้งครับมาดูในเกมครับแม่ทีมหญิงครับเจอกับแคนอกครับ
ปานหน้าประตูปาน
มองซ้ายมองขวาให้สายป่านบล็อกบอลไว้บล็อกบอลไว้แล้วก็ยังไม่ได้ครับลูกนี้ มาแล้วครับนี่น่ารักน่ารักอุ้ยเบียดผู้หญิงครับ <laughs> โดนผู้หญิงเบียดคืนครับกับเจ้ารถถังเรามองก็ยกบอลมา ไปแล้วครับไม่ผ่านครับลูกนี้เขี่ยวมาได้
ปานลองยิงไกลบ้างดิ
บล็อกบอลไว้ แม่ลูกมาถึงผู้รักษาประตูครับ มาครับลูกนี้ ไปแล้วไปแล้วคุณเปิ้มแทงให้สก้าเกลน้องเกลกลมแล้วก็ซัดเต็มเต็มมากแม่ ขยับมา
เฮ้ยลงมานะ
ขยับมาอีกครั้งหนึ่งจับบอลมาแล้วก็ แทงบอลมาให้เจ้าเกลไปแล้วเกลเกลมองแล้วก็ซัดเต็มข้อแล้วก็แม่ยังไม่ได้ลูกนี้ซัดอีกทีเรียบร้อย แม่ ทำได้ฮะเจ้าเกลครับ เริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่งครับแขนนอกครับ ขยับมาดักบอลได้ครับคุณปื้ม เคลียร์บอลมาการผูโอ้โหเตะชายครับ สายป่านเคลียร์นี่ฮะตัวเคลียร์เราสายป่านครับ เกลเข้าไปบล็อกบอลดักบอลแล้วก็ทะลุไม้ไม่ผ่านครับลูกนี้มาเจอสายป่านหลุดไปแล้วแขนนอกหลุดไปแล้ว เจ้าปื้มเคลียร์ครับเคลียร์มาแทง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 ไปแล้วเกลเกลไปแล้วเกลไปแล้วดึงไว้ดึงไว้ดึงหลบทีดึงพลิกแล้วก็ดึงอีกทีดึงหัวขมำผู้ชายหัวขมำแล้วก็เจ้าปื้มมองกดเองลูกนี้ดักได้เกลแม่ไม่ทันครับลูกนี้โอ้โห นี่ดึงซ้ายดึงขวาครับคุณปื้มคุณปื้มเอาอยู่ไหมเอาอยู่ครับคุณปื้มครับแม่ ตัวเดียวไซส์เดียวกันครับ ไปให้เกลครับ ไปให้ก้านภู แล้วก็ไปเล่นหน้าประตูครับไม่ควรเล่นครับแม่ ไปแล้วฮะลูกนี้แทงไหมแทงจริงๆการภูกายแล้วก็ประตูแม่แรงไปหน่อยมันลั่น ยกบอลยาวมา ปื้มปื้มดักบอลมาทีนึง แล้วก็ดักไว้ ปังเข้ามาไม่อีกทีแขนนอก แม่เคลียร์มาได้อย่าให้เขาเท้าอ้วนอย่าให้เขาเท้าอ้วนบังไว้เยี่ยมมากโอ้โหทำอะไรไม่ได้เจอจักรยานบังฮะแม่10 ล้อทำอะไรไม่ถูก มาอีกทีผ่านมาเกล ลอดช่อง ให้คุณปื้มฮะคุณปื้มมองตัดแม่ อีกทีแล้วก็เรียบร้อย นะเลี้ยงมากฮะคุณปื้ม ไหลให้เกลยิงเลย ออมดูเกมก่อนอย่าให้มันเล่นหน้าประตูให้มันรับก่อน แล้วก็ตัดเที่ยวมาได้ครับลูกนี้ เจ้าเกลไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยโอ้โห หนักจริงอะลูกนี้แม่ น่าจะจับไม่ทันครับกล้อง มาดูเกมต่อครับแม่ บางจังหวะ ไม่ได้กดครับ เราก็ยังใช้เคลียร์อยู่ฮะ เจ้าอ้วนมองยิงแม่เขามารับได้ครับลูกนี้ ออกเสียงหน่อย เจ้าอ้วนยกอีกแล้วลูกนี้เคลียร์ออกมาได้ครับ ลูกนี้ครับ แล้วก็เคลียร์ออกมาได้ เกมมันบีบครับเกมนี้ โอ้โหตัดสินใจยิงเองแล้ว กัปตันมองโยนยาวมาแล้วก็มาถึงเกลครับมาถึงเจ้ารถถังอีกแล้วอะ ยกบอลมาให้เพื่อน ยังอยู่ครับ วัดลุ่มยังดักได้แล้วประตูก็แม่ เคลียร์มาได้ครับเจอน้องเกลครับเจ้าอ้วน ผ่านไหมเคลียร์บอลตัดมาที่กลางสนามสายป่านดัก ยังหาตัวแทงไม่ได้แขนนอกโดนตัดครับลูกนี้ มาขยับอีกทีครับแล้วก็ดักแล้วก็เกลได้บอลยิงเลยลูกนี้แม่เจ้าอ้วนขยับมาได้การภูแม่ไม่เล่นต่อฮะลูกเกรงใจฮะต้องกลับไปแก้ลูกนี้การภูครับจับบอลแล้วปล่อยให้เพื่อนแล้วลูกเกรงใจไม่เล่นครับ ยกบอลยาวมา ยังเป็นบอลของแค่ในครับแค่นอกครับ เจ้าคุณปื้ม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  ไปแล้วครับเจ้าอ้วนไม่ได้ยิงครับลูกนี้อ้าวนะครับสายป่านรู้ทางแล้วครับแต่จะยิงใจครับไม่ให้ยิงครับ แต่แล้วก็แม่รับได้ครับผู้รักษาประตูยกยาวมาให้เกลไม่ผ่านครับลูกนี้ แล้วก็ยิงผู้รักษาประตูรับได้โยนยาวมาผ่านไหมแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห หายใจหายคอไม่ทั่วท้องครับลูกนี้
คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปสิงห์กระดองมาพบแคนอกต่อเลย นะครับ นัดสุดท้าย ของแคนอกนะครับ
มาครับมา แม่หมดแรงครับวันนี้ แม่แมตช์แรกเล่นอย่างพระเอกครับแมตช์หลังแรงหมดครับ แม่ต้องขอบคุณครูบีครับแม่ให้โอกาสเด็กๆได้เล่นครับทีมนี้ เราไปหาครูบีก่อนครับ
เจเท่าไหร่แต้ม2-0